พี่น้องยายจะพามาตำบักหุ่งพี่น้องมื้อนี้ มามาตำบักหุ่งน้ำยาย ใส่กระเทียมลงไปก่อน แล้วก็ยายก็จะใส่พริกนะจ๊ะ ใส่เผ็ดๆเลยพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ใส่เผ็ดๆบ่เผ็ดบ่แซ่บเลย
Sun is up, it's a beautiful day. My beginning
ใส่ลงไปเลย
will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right. It's like luck is raining on me. Go
อีกหน่อยก่อนยายย่านบ่เผ็ด
doesn't matter how far.
มาตำกันเลย
So much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy.
จะใส่มะเขือเทศ
Now and forever.
ใส่มะเขือเทศลงไป
All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together.
เทศลงไป
If it rains, all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.
เยอะๆใส่มะกอกนะคะ
Me on this beautiful day, and I'm smiling.
มะนาวนะคะ
Guess hearts cannot lie, and it feels so
ใส่เลยนะจ๊ะ
like your love has gotten to me. Go and follow
ใส่เยอะๆเลยนะคะ
Doesn't matter how far.
มาอีกสักหน่อยนะจ๊ะ
Your eyes, no way too deep I
นี่ยายก็จะใส่
Baby, baby, gotta go. There is so much love
น้ำตาลนะคะ
Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew
ผงชูรสนะคะ
yeah, boy. The one to show me now and forever.
น้ำปลานะคะ
Alone again, all day, oh yeah, all day. Please stay in my arms,
ใส่ปลาร้าแซ่บไหม
If we're together, it don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry if tomorrow.
ตำหุงยายแม่
You're everything
กินสามบ้านก็เบิดพี่น้องเอ้ย
I love the way you
กินสามหมู่บ้านก็เบิดเด้อ
know me, know my heart.
ยายก็จะใส่มะละกอลงไปนะคะ
My day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone. All day, oh yeah,
โอเค นี่เราก็มาตำเลยนะคะ
My boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. I will love you every day. As long as you're in my arms, boy. The one to show me now and forever. No, you'll
ตำโดนบ่แซ่บเลยพี่น้องยั่วจักสี่ห้าบาทก็พออย่ายั่วโดนพี่น้องมันเละมันบ่แซ่บเลยตำบักหุ่งไอ้ก็จะชิมนะคะพี่น้องสุดยอดแซ่บเฮ้ยพี่น้องเอ้ยยกโคกบ่ไหวพี่น้องเอ้ยโคกใหญ่อลังการงานสร้างสวัสดีพี่น้อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องยายทิพย์พาแซ่บกินข้าวกับยายทิพย์สบายๆสไตล์ยายทิพย์ได้อพี่น้องมามาพี่น้องกินข้าวนำยายมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆผัดซีอิ๊วพี่น้องจ้ะมาเด้อมาเด้อสุขุทุกคนเด้อพี่พี่ของน้องสุหมองสุบอลสุแจ๋เด้อพี่น้องตำบักหุ่งน้ำยายเผ็ดๆมื้อนี้อันนี้ก็อ่าแครอทพี่น้องหนึ่งสุกแล้วพี่น้องหวานๆพี่น้องกินกับตำบักหุ่งเข้ากันน้ำลำพี่น้องเอ้ยผักพี่น้องผักหนอกผักหนอกพี่น้องกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่วได้เบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวยายบ่กินข้าวเหนียวมื้อนี้ข้าวสวยพี่น้องกินข้าวสวยมาหลายมื้อแล้วพี่น้องกินข้าวสวยมาหลายมื้อแล้วมามาพี่น้องกินนำกันขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องตำบักหุ่งอ่ะบ่ใส่มือบ่แซ่บเด้พี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ยายทิพย์ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจยายเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งให้ชมนะพี่น้องเอ้ยเผ็ดพี่น้องเผ็ดอลังการเลยพี่น้องมื้อนี้ หาพี่น้องเฮ็ดได้กินเบิดมาเด้อกินน้ำใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย ว่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งผัดซีอิ๊วยายแหน่ อันนี้ยายก็เฮ็ดเองแต่ว่าบ่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตำบักหุ่งให้เบิ่งกับพ่อหลานเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ย่างไรอ่านเนาะ แซ่บๆ แครอทหวานหวานพี่น้อง เป็นยาตัวพี่น้องแครอทอ่ะ อนุญาตใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย กินซ้อนพัฒนาดอกใหญ่ เออมาเด้อกินน้ำกันเด้อ แซ่บๆเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย กินก็กินคำใหญ่ปานแขวเพิ่นดีเนาะพี่น้องเนาะ ปานแขวดี แขวแขวห่างๆพี่น้องเอ้ย ค่อยยำเอาพี่น้อง บ่ยำแห้งเดี๋ยวมันผสมบทบาทเลยเนาะพี่น้องเนาะ หมูหุงกินยำใดก็แซ่บยำนั้นพี่น้องเอ้ย เขาบ่อยากกินข้าวหรอกพี่น้อง ผัดซีอิ๊ว สุดยอดเลยพี่น้องเลย แครอทแซ่บ ผัดซีอิ๊วยายแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย เข้ากันกับตำบักหุ่งอำลำเลยพี่น้องเอ้ย ครับ ผักนอกเป็นยาเด้อพี่น้อง ผู้ใดกินได้กินเด้อพี่น้องอย่าหีผักเด้อ เอาผักนอก เป็นยาพี่น้อง คั้นเป็นน้ำสกัดกินแต่น้ำมันก็ได้พี่น้อง คำใหญ่โพดพี่น้อง ยังบ่แหลกพี่น้องเอ้ย คำใหญ่โพด คำใหญ่โพด แขวบ่ดีแขวห่างยังบ่ได้ เผ็ดพี่น้องใส่พริกหลายโพด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บตำบักหุ่งเนี่ย ต้องใส่เผ็ดเผ็ด สอนทั้งมือทั้งมือทั้งสอน พี่น้องเอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อิ่มพี่น้อง พี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้กันเนาะพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ